มันมีโอกาสที่จะสำเร็จความใคร่ทางทวารหนักเนี่ยได้ไหม
ถ้าเราไม่เคยเอาของใส่ทวารหนัก การเอาของใส่ทวารหนักไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะคะ
ผมเนี่ยเป็นผู้ชายแท้ๆนะคะ ไม่ได้เป็นเกย์ แต่อยากรู้ว่าถ้าเอาไข่ที่มันสั่นได้น่าจะเป็นพวกประเภทเซ็กทอยเนี่ยนะคะคุณหมอ เข้าไปใส่ในรูทวารแล้วก็เปิดปุ่มให้มันทำงานเนี่ยนะคะ เคยได้ยินคุณหมอบอกว่าทางทวารหนักเนี่ยมันก็สามารถถึงจุดสุดยอดได้ คืออยากรู้อยากลองว่าอย่างนั้นค่ะท่านคุณหมอ
ก็เรื่องของการใช้เซ็กส์ทอยใส่เข้าไปทวารหนักแล้วก็ไปกระตุ้นตรงบริเวณของต่อมลูกหมากก็ทำให้ถึงจุดสุดยอดได้นะคะ
ค่ะ
มีการหลั่งได้นะคะ แต่เรื่องของการใช้เซ็กส์ทอยนี่ก็เป็นรสนิยมอีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เออ บางคนก็ใส่แล้วก็ไม่มีความสุขกลัวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เออ ดังนั้นคุณก็ต้องทดลองดูว่าโอเคนะคะ หรือบางคนก็ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ อ่า เรียกว่าทำ masturbation หรือว่าช่วยตนเองทางทวารหนัก อันนี้ก็สรุปว่าลองไปดูนะคะว่า
ค่ะ
ทำแล้วเป็นยังไง ก็ได้ผลอย่างไรก็บอกน้องต่างมาเลยนะคะ
อืม <laughs> คอมเมนต์หรือว่า inbox ก็บอกหลังบ้านก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยต่างเชื่อว่าเรื่องเซ็กทอยเนี่ยอยากจะลองอยากจะรู้ อย่างในกรณีนี้เนี่ยถ้าเขาอยากลองเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรไหมคะ รู้สึกว่าก็ได้ยินมาแล้วอยากลองอ่ะมันก็ลองได้แหละ แต่ลองยังไงให้ให้มันปลอดภัยคุณหมอ
ทั่วๆไปก็ตัว เซ็กส์ทอย เนี่ยนะคะ ก็ต้องไปเลือกนะคะ หนึ่งขนาดนะ
อืม
เราลองก็ต้อง โอ้โห ขนาดถ้ามันใหญ่เกินไป สอง นะคะ มันจะต้องมีปัญหาคือ เซ็กส์ทอย บ้านเราไม่ผ่านกฎหมายให้มาใช้
อา
ดังนั้นจริงๆมันต้องมีมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
ก็คือแต่เนื่องจากบ้านเราไม่ ไม่ผ่านกฎหมาย เราก็จะไม่มี อย.ปะไว้นะคะ
<chuckles>
อย.คือเครื่องมือแพทย์ก็ไม่ได้ปะไว้ว่าตรงนี้รับประกันสมมติเราซื้อมาใช้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราต้องซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ อันที่สองก็คือคุณภาพมาตรฐาน โอ้ สาม ต้องระมัดระวังว่ามันใช้กับทวารหนัก
อาค่ะค่ะ
อืม มันไปแตกอยู่ข้างในก็จะมีปัญหานะคะ ก็สรุปว่าจะเลือกเซ็กทอยก็ต้องเลือกเอามาใช้นะคะ ที่ถูกวิธีนะคะ
อืม
และตนเองต้องมีรสนิยมด้วยนะคะว่า
ค่ะ
เออ เอาของใส่ทวารหนักเนี่ย เออ ใส่แล้วมันจะมีความสุขไหมนะคะ
อืมๆ
ส่วนใหญ่ก็แนะนำการช่วยตนเองแบบง่ายๆนะคะ ก็คือนะคะ ใช้การช่วยตนเองแบบคลาสสิกนะ ซึ่งไม่มีอันตรายนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
การใช้เซ็กทอยก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องดูด้วยว่านะคะ มันปลอดภัยไหม แล้วก็อีกอันนึงก็คือความสะอาดนะคะ
อืม
ของเซ็กทอย ถ้าเกิดมันไปสั่นแล้วมันไปบาดนะคะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อขึ้นก็จะไม่ค่อยคุ้มนะคะ
รักคืออะไร